BYD ถัง EV รถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถนั่งได้แบบ สาม แถวแบบ เฮ้ย ภายในหรูเหมือนกันนะ เขาเคลมมา สี่จุดสี่ แต่ผม พี โอ วี ให้ดูกันแล้วเป็น สาม ดวงแบบนี้เลยนะครับ มี Cornering Light มีอะไรครบ จานเบรกเนี่ยมีรูระบายความร้อนเป็นเบรก Brembo ด้วยนะเบาะแถวสองเนี่ยเป็น captain seat แล้วก็สีกับลวดลายเนี่ยนะฮะมาในโทนแบบและนี่คือการนั่งโดยสารนะครับ BYD ถัง EV นี่เบาะแถวสาม แล้วเดี๋ยวเราจะ insert ตอนทดสอบขับให้ดูด้วย สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เออนะดูช่วงล่างหน่อย แค่เมื่อกี้เราขับคันแรงมาก่อนไงมันเลยแบบ มา BYD ไม่โชว์จอ flip ก็คงจะเป็นไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมต้องโชว์จริงวันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรเฮ้ยภายในหรูเหมือนกันนะ ถ้าดูเวลาดับรถ จีนไงก็คือจีนนะครับมีเสียงมีลูกเล่นเยอะ เราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าหลายคนนะครับน่าจะอยากดูรีวิวกันถัง EV นะครับรถ SUV ที่นั่งได้แบบสามแถวแบบนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ BYD ถัง EV รถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น SUV ที่สามารถนั่งได้แบบ สาม แถวแบบนี้ แล้วก็เป็นตัว Luxury เป็นตัวแรงด้วยเพราะคันนี้นะครับ มอเตอร์คู่ขับ สี่ ห้าร้อยเก้า แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตัน ศูนย์ถึงร้อย เคลมมา สี่จุดสี่ วินะครับ แล้วก็เรื่องของความหรูหราความสะดวกสบายต้องบอกกันเลยว่าคันนี้จัดเต็มเขาเป็น flagship นะครับของ BYD เหมือนกัน ถังกับฮั่นเนี่ยนะฮะแรงเหมือนกันแต่คนละตัวถังนะครับซึ่งคลิปนี้บอกไว้ก่อนว่านอกจากเราจะรีวิวแล้วเดี๋ยวเราจะ insert ตอนทดสอบขับให้ดูด้วยมันจะมี station ศูนย์ถึงร้อยมี handling มีการเบรกอะไรต่างๆครบด้วยจบในคลิปเดียวเลยว่ารีวิวเป็นไงและก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคันเบิ่มๆแบบนี้ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดอีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวแล้วก็ทดลองขับ BYD ถัง EV คันนี้กันเลยครับ อ่าคุณผู้ชมนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายคนเนี่ยอยากชมรีวิว มากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ BYD ถัง EV นะครับเขาก็คือตัว SUV นะฮะที่มาพร้อมการนั่งได้แบบเต็มที่เลยนะฮะสามแถวที่สำคัญเลยคือโคตรแรงนะฮะ เรื่องของ output เนี่ยพละกำลังเนี่ยเขาก็เท่ากับฮั่นเลยนะครับเป็นแรงม้าประมาณ ห้าร้อยเก้า แรงม้านะแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตัน แต่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะมาช้ากว่าฮั่นนิดนึง เพราะว่าตัวถังเขาใหญ่น้ำหนักเขาเยอะกว่านะครับคันเนี้ยเขาเคลมมา สี่จุดสี่ แต่ผม พี โอ วี ให้ดูกันแล้ว มันได้ประมาณ หก ประมาณ เจ็ด ขึ้นไปหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมรถไฟฟ้าเนี่ยศูนย์ถึงร้อยบ่อยๆ มีการใช้ความเร็วเยอะๆ พอแบตหรือว่ามอเตอร์มันร้อนเนี่ยมันจะ drop นะฮะพละกำลังมานิดนึงเพื่อเป็นการถนอมของระบบต่างๆเขา อันนี้เข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์ไหน ถ้าเป็นรถไฟฟ้าล้วนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ไม่งั้นเขาจะมีโหมดเต่ามาทำไมใช่ไหมพอมันร้อนมากๆโหมดเต่าขึ้นมันก็จะช้าแต่เนี่ยโหมดเต่ายังไม่ขึ้นแต่เขาเป็นการ save เบื้องต้นนะครับในส่วนของถัง EV อันนี้นะฮะต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าทาง BYD นะครับประเทศไทยเนี่ยจะเอามาจำหน่ายหรือเปล่า แล้วก็จะมาเมื่อไหร่แต่ผมมองว่ามันเป็นตัวถังที่น่าสนใจมาก เพราะอะไรเพราะว่า SUV บ้านเรานะครับได้รับความนิยมสูง แล้วก็เรื่องของการขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยสนุกเลยนะเมื่อกี้ไปลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะพูดถึงสเปคกันก่อนผู้ชม BYD ถัง EV เนี่ยนะฮะแบตก็จะมาพร้อมเบรดแบตเตอรี่นะฮะ หนึ่งร้อยแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวร์นะครับชาร์จเต็มๆเนี่ยเขาเคลมมาว่าวิ่งได้ หกร้อยสามสิบห้า โลนะครับเป็น CLTC ซึ่งมันจะลดลงมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้งานจริงนะ เพราะฉะนั้น หกร้อยสามสิบห้า เนี่ยถ้าเกิดแบบขับกดๆจริงๆเนี่ยผมว่า ห้าร้อย น่าจะมีนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดขับประหยัดหน่อย ห้าร้อย กลางๆ น่าจะได้ แต่ถ้าเกิดไปเป๊ะแบบ หกร้อยสามสิบห้า เนี่ยอาจจะยากนิดนึง ต้องเก่งจริงๆในการ gen ไฟช่วงเบรกช่วงอะไรกลับ รถยนต์คันนี้เป็น SUV ที่บุกตลาดยุโรป แล้วก็ยุโรปเนี่ยชอบกันมากนะคันใหญ่แรงนะครับที่สำคัญเลยเป็น all wheel drive ด้วยนะเป็นมอเตอร์คู่ที่แบบว่าเออขับขี่แล้วสนุกสนานนะครับอ่าในส่วนของ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเคลมมา สี่จุดสี่ top speed เนี่ยคันนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความจุนะฮะตัวถังโดยรวมถ้าเกิดคุณพับเบาะมาแล้วยกนะฮะเรื่องของสัมภาระขึ้นมาเนี่ยจะได้ความจุสูงสุดคือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ลิตรเลย ถือว่าเยอะมากๆนะทีนี้เราไปดูเจาะลึกกันหน่อยละกันนะครับการดีไซน์เนี่ยยังคงมาพร้อมเอกลักษณ์ความเป็น BYD นะเหมือน Atto ทรี เหมือนตัวฮั่นเลยเห็นว่าคือจะมีขอบที่เป็นแบบโครเมียมนะฮะเป็นซาตินโครมแบบนี้ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นสามดวงแบบนี้เลยนะครับมี cornering light มีอะไรครบนะฮะอันนี้คือโลโก้ถัง จริงๆเนี่ยนะหลายคนจะงงเฮ้ย BYD ทำไมมีชื่อแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่น gen แรกหรือ gen ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าราชวงศ์อะนะฮะถังฮั่นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะแต่พอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า Ocean Series แหละ Atto ทรี นะครับ Atto นั่นแหละแล้วก็ Seal นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Dolphin ใช่ไหมเป็นเป็นชื่อสัตว์น้ำทั้งนั้นเลยก็จะเป็นเขาเรียกว่าซีรีส์แต่ละซีรีส์อันนี้จะเป็นซีรีส์ที่ออกมาก่อนกลุ่มนะ Ocean Series นะด้านหน้าดีไซน์ประมาณนี้นะฮะฝากระโปรงอันนี้สวยตั้งแต่เสา A เนี่ยนะครับมาดีมาดีไซน์มาจรดด้านหน้าเป็นสี่เส้นนะครับมีมัดกล้ามในระดับหนึ่งชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นสามดวงแบบนี้ นะฮะในโคมเขาแล้วก็ Daytime Running Light นะซึ่งด้านล่างก็จะเป็นแถบไฟต่อกันด้วย เดี๋ยวเปิดระบบให้ดูนะครับด้านหน้าประมาณนี้เว้าเข้าไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเปิดระบบให้ดูนะ ส่วนภายในโคมเนี่ยเป็นตัวโครเมียม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นซาตินโครมคือเงินด้านๆนั่นแหละนะความเป็นรถไฟฟ้านะครับ intake จะมีแค่ด้านหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องมีเยอะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มี Air Flow เข้าไปจริงนะไปออกในโป่งซุ้มล้อ มีครีบที่เป็นแบบสีเงาแบบนี้นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ครบ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงกลางนะกล้องมองรอบคันฝังเนียนๆตรงนี้เลยนะฮะด้านหน้ามีตัวเรดาร์มีตัว intake เล็กๆน้อยๆแล้วก็ลิ้นด้านหน้าเนี่ยนะเป็นตัวสีเงินด้านๆ ground clearance เนี่ยก็สูงมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิล เพราะฉะนั้นก็ลุยได้ในระดับหนึ่ง นะ โอเค ด้านหน้าตรง เอกลักษณ์ความเป็น BYD แบบนี้เลยนะฮะซึ่งคันใหญ่เอาจริงคันใหญ่มาก พอเรามาลองยืนกับรถเนี่ยใหญ่และยาวนะแถมที่สำคัญเลยคือรถหนัก สอง ตันเนี่ยเฮ้ยมันโคตรแรงเลยนะครับในส่วนของล้อ ตามแบบฉบับรถไฟฟ้าคุณจะเห็นว่าล้อเนี่ยจะดีไซน์แปลกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เพื่อให้หลัก aerodynamic นะครับการที่แบบว่าเราวิ่งไปแล้วเนี่ยมันจะได้ระยะไกลมากขึ้นลู่ลมมากขึ้นเนี่ยจะเป็นก้านตันๆแบบนี้ ดูวัสดุซิเป็นไง เป็นแผ่นปิดหรือเปล่า อ่าตามแบบฉบับ ตรงเนี้ยล้อปกตินะฮะแต่ภายในตรงเนี้ยตามค่าเลยเป็นแผ่นพลาสติก เห็นปะคนละเสียงเลย นะครับอันนี้โลโก้นะฮะตัวถังแล้วก็เฮ้ยยางที่ให้มาจากโรงงานอันนี้ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยู วี เลยนะนะสเปคเขา สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วคุณสังเกตดีๆว่า จานเบรกเนี่ยมีรูระบายความร้อนเป็นเบรก Brembo ด้วยนะ เพราะฉะนั้นรถ performance อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไป พี โอ วี ให้ดูกันแล้วด้วย แล้วก็โป่งซุ้มล้อตรงนี้ นะเป็นตัวพลาสติกสีดำ เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับค่อนข้างเต็มซุ้มเลยแหละ ถัดขึ้นมาเส้นสายตั้งแต่ไฟนะครับลากยาวไปแล้วตัว shoulder line เนี่ยบ่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างตีออกมามีเหลี่ยมสันใช้ได้เลยนะครับฝาครอบจมูกข้างติดอยู่ที่ประตูนะสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวขอบตรงเนี้ยนะฮะก็จะดีไซน์ให้มันเป็นแบบมีเหลี่ยมสันหน่อยหนึ่งและ เอ็น เอฟ ซี ตามแบบฉบับคือเวลาปลดล็อกรถมันจะมีคีย์การ์ด สามารถกดล็อกสามารถปลดล็อกได้หรือจะใช้กุญแจปกติก็ได้นะด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำเงากล้องรอบคันมีมาให้นะครับอ่ะตัวหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวความเป็นซาตินโครมนะจะไม่ได้เป็นงานดำทั้งหมดเสา B เป็น gloss black นะฮะแล้วก็ rack หลังคา นี่เป็นตัว เขาเรียกว่าสีเงินนะครับอ่ะหลังคามีตัวซันรูฟมีอะไรมาให้ครบเนาะ มือจับเปิดประตูเป็นสองสีนะฮะด้านบนเป็นสีเงินด้านล่างเป็นสีดำนะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ใน BYD เนาะ ชายประตูด้านล่างนะฮะมีตัวงานที่เป็นแบบพลาสติกนะอันนี้พลาสติกนะแต่สีเงิน นะครับด้านข้างเรามาดูเต็มๆกันหน่อยดิรถคันนี้โอ้โหดูตัวถังก็ดิ ตั้งแต่ด้านหน้าคุณดูร้อยยี่สิบเอ็ด สวยนะเอาจริงคือผมรู้สึกว่ามันดูเบิกเดียมันเป็นรถที่มาพร้อมความบึกบึนนะแล้วมันแรงด้วยที่สำคัญ นะเสาอากาศเป็นแบบ shark fin แบบนี้ นะครับเสาอากาศ shark fin ติดมาให้นะครับด้านหลังดีไซน์มาจรดเสา C มีกระจกบานใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเบาะแถวสามเนี่ยน่าจะพอนั่งได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะจุดชาร์จไฟเป็นไง นี่จุดชาร์จไฟเป็นแบบนี้เลย นะครับอย่างที่บอกนะถ้าเกิดมาขายบ้านเราเนี่ยมันต้องเป็น ซี ซี เอส Type ทู ไงนะแต่นี่เขาเป็นรถที่ import จากจีนเนาะสเปคล้อด้านหลังเป็นไงนะครับรุ่นรุ่นนี้นะฮะสองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะฮะเรื่องของจานเบรกด้านหลังเนี่ยแอบเห็นว่ามีรูระบายความร้อนเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโห นี่รูระบายความร้อนทั้งหน้าและหลังเลย นะครับอ่ะด้านหลังกันหน่อย แอล อี ดี เทคโนโลยี บึกนะ นะครับเสาอากาศ shark fin นะฮะตัวสปอยเลอร์เป็นตัวไฟเบรกด้วยสามอันนี้ยื่นออกมาหน่อยแล้วก็กระจกหลังนะฮะคุณจะสังเกตเห็นไหมว่าใบปัดน้ำฝนซ่อนด้านบนเหมือนกันเพื่อความเรียบเนียนแล้วก็ไฟท้ายใน แอล อี ดี เต็มระบบนะ ลากยาวเชื่อมต่อกันคือ BYD เนี่ยไฟท้ายต่อกันทุกรุ่นเลยเขียน Build Your Dream ตรงนี้นะครับภาษาจีนเขียน EV แล้วก็ฝั่งนู้น ตามแบบฉบับนะฮะ ถังแล้วก็ สี่จุดสี่ เอส ก็คือเคลมมาเลยว่าสูงถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ วิแต่วิ่งได้จริงเนี่ยผมลองมาแล้วนะมากกว่า สี่จุดสี่ นะนี่คือด้านหลังตรง บึกใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นท้ายเปิดตรงนี้อ่ามีสติกเกอร์บอกอยู่ นะครับเปิดได้ไหมเอ่ย อ่ากดไฟฟ้าขึ้นมานะเบาะแถวสองเนี่ยเป็น captain seat แล้วก็ด้านหลังเนี่ย สามารถนะครับปรับได้ปรับเอนปรับอะไรได้นะการเก็บงาน เออไม่แปลกใจทำไมที่ยุโรปนะถึงขายดีงานวัสดุใช้ได้เลยนะครับ power outlet คือตัวถังกับฮั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าภายในเขา texture แล้วก็ material เนี่ยมาดีเหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคาด้วยแหละว่าถ้าเกิดสมมติมาทำที่บ้านเราเนี่ยจะกี่บาทนะทีนี้เดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน้าให้ดูหน่อย นะครับเข้าไปที่รถนะไฟฉุกเฉิน นี่คือเสียงนะเปิดไฟอยู่เปิดไฟหน้า <laughs> ดูเสียง เราเปิดไฟทิ้งไว้ นะครับนี่คือไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้าง แล้วคุณสังเกตไหม blind spot มีเป็นสามเหลี่ยมสีแดง นะฮะแล้วก็ไฟหน้าด้านหน้าตรงนี้ นะฮะมีตัวไฟเลี้ยวรวมไปถึงด้านล่างด้านล่างคือตัว daytime running light เด่นอยู่นะคุณผู้ชมคือเป็นรถที่ผมมาผมผมมองว่ามันดีไซน์ใช้ได้เลยอะมันไม่ได้ดูเยอะจนเกินไปนะปกติเราเห็นรถจีนใช่ไหมโครเมียมจะเยอะหน้าจะเยอะอะไรเงี้ยอันนี้คือเรียบๆเลย นะฮะแล้วดูไฟท้ายหน่อยดิไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สามมิติแบบนี้ลากยาวเชื่อมต่อกันนะครับมาจรดตรงกลางเลยแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็น sequential คือวิ่ง นะครับวิ่งออกจากตัวรถเนาะ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อดิคุณผู้ชมว่าเป็นไงนะภายในในส่วนของ เบาะโดยสารแถวหน้านะครับเปิดประตูออกมาเนี่ย ด้านบนคุณผู้ชมนะฮะจะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับตรงนี้เป็นตัวหนังนะแล้วก็ stitching จริง นะและนี่คือเรื่องเครื่องเสียงมี memory ของเบาะมือจับเปิดประตูนะฮะตรงนี้เป็น gloss black เนาะด้านล่างเป็นตัวหนัง Alcantara stitching สีเหลืองนะฮะมือจับ เออทุกอย่างผมว่า material แล้วก็งานประกอบ ใช้ได้นะคุณอย่าดูถูกรถจีนนะเดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นพวกกลุ่มพรีเมียมนะผมมองว่าวัสดุเนี่ยดีกับแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยนะเออมือจับเปิดประตูแล้วก็ที่ปลดล็อกรถที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า ด้านล่างนะครับเป็นตัวที่เปิด trunk หลัง ตรงนี้จะเป็น hard case แล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ย ด้านบนเป็นหนังมีตัว Head Up Display จอกลาง flip ได้เหมือนเดิม ชุดมาตรวัด อะไรต่างๆ นานานะฮะคืองานประกอบงานวัสดุใช้ได้เลย อันนี้ที่วางของนะส่วนเบาะนั่งเนี่ยเออเนี่ย ถ้าถามผมนะ สีกับลวดลายเนี่ยนะฮะมาในโทนแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ดอะนะครับหรือพวก Benz S-Class อะเพราะว่าเนี่ยกูจะสังเกตเห็นว่าตัวลวดลายเบาะมันจะมาทรงนี้นะฮะสีน้ำตาลสีอะไรนะฮะคันเกียร์เป็นไฟฟ้านะ ช่องแอร์นะฮะรวมไปถึงที่วางแก้วแล้วก็ แดชบอร์ดกลางนะครับปรับเรื่องเกียร์เรื่องไฟฉุกเฉินแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยผมว่าพวงมาลัยของ BYD หลาย ๆ รุ่นนะมันจะดูแบบไม่ได้สปอร์ตมากนะจะเป็นก้านที่แบบว่า แนวยาวแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคนจีนอาจจะชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับสตาร์ทรถ ความเป็นรถไฟฟ้านะ มาเงียบ ๆ เลย รอแป๊บหนึ่งนี่พวงมาลัยทำงาน แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นก้านแบบนี้นะครับ แต่หนังดีนะ จอกลางเนี่ย flip ได้เหมือนเดิม ทุกรุ่น flip ได้อยู่แล้วนะครับ ความเป็น BYD นะด้านหน้ามี Ambient Light มีอะไรครบนะ กระจกหลังตัดแสงออโต้ซันรูฟที่บังแดด มีกระจกมีไฟนะครับ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยนะฮะถือว่าทำมาได้ดีปรับไฟฟ้าด้วย ทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารแถว สอง ให้ดูหน่อย นะครับไหนๆก็มารีวิวนะครับผมว่าน่าจะเต็มอิ่มกันนะสำหรับคนที่ติดตามแต่จริงๆเนี่ยใครที่ไปงาน Motor Expo เนี่ยเขาเคยเอาไปโชว์แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าคุณได้นั่งกันหรือเปล่านะรุ่นนี้ถังด้านหลังก็สะดวกสบายนะครับวัสดุประตูเนี่ย soft แล้วก็มือจับอะไรต่างๆแน่นหนา เบาะเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อกันมันจะเป็น captain seat คือแยกออกมา เป็นหนังสีส้มมีที่เท้าแขนดึงลงมา เลือกปรับได้เลือกปรับเนี่ย ที่วางแขนวางของ เนี่ยปรับยกปรับอะไรอย่างเงี้ยคือมันสะดวกสบายแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าด้วยแยกอิสระกัน เออมาดีว่ะเป็นรถแบบผู้บริหารได้เลยนะ นะครับลองนั่งกันดู นี่คือเบาะโดยสารตอนหลังของ BYD ถัง นะฮะปรับแอร์ได้ช่องแอร์จะอยู่ด้านบน นะช่องแอร์อยู่ด้านบนมีมือจับมีไฟฉุกเฉิน มีไฟส่องสว่าง ด้านล่างอะไรต่างๆทำงาน คุณภาพต่างๆ ดีหมดเลยนะครับ มีเรื่องของจุดชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี สอง จุดอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ใช้ด้วยกัน นี่แต่เก๊ะตรงนี้ไอ้ยา เปิดตรงนี้ มีที่วางแก้ว นะฮะชาร์จไฟ ส่วนที่เท้าแขนเนี่ยทั้งคู่เหมือนกันคือพอเอาลงมาเนี่ยมันจะเป็นวางอย่างนี้ใช่ไหมและนี่คือการนั่งโดยสารนะครับ BYD ถัง EV นะฮะรถ SUV ห้าร้อยเก้า แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตันที่มันก็มาพร้อมความหรูหรานะเออผมชอบตรงที่มันเป็น captain seat อย่างนี้แหละ คือมันไม่ได้เป็นเบาะต่อกันอะ captain seat แล้วมันจะนั่งสบาย มันจะอิสระแยกออกจากกัน ส่วนระบบความปลอดภัยคันนี้นะฮะจัดเต็มอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Airbag นะกล้องรอบคัน Blind Spot Adaptive Cruise Control Lane Keeping มาครบอยู่แล้วกระจกหลังตัดแสงออโต้ ระบบ Autopilot อะไรต่างๆ มีมาให้ในระดับหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนั่งเบาะโดยสารแถว สาม ให้ดูดิ ถังเป็นไง นี่เบาะแถว สาม นี่คือนั่งตรงกลางเลยนะคุณผู้ชมดู นี่คือ BYD ถัง EV นี่เบาะแถวสาม นั่งได้ไหมถามว่านั่งได้ไหมก็ น่าจะพอได้นะอ่ะเนี่ย แต่จริงๆกระเบาะมันสามารถสไลด์เข้าไปได้อีกไงแต่นี่คือถอยมาเกือบสุดอะนะฮะก็ ถามว่านั่งได้ไหม ผมว่าพอได้นะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยมันเอนระดับหนึ่งเลยมีแอร์ด้านบนมาให้มีไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็ระยะการนั่งใช้ได้ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วมีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะพามาดู preview โอเคผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมอยู่บน BYD ถัง EV นะครับก่อนหน้านี้เราขับฮั่นไปแล้วต้องบอกก่อนว่าถังกับฮั่นเนี่ยนะฮะเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดเท่ากันเลยห้าร้อยเก้าแรงม้าเจ็ดร้อยนิวตันแต่คันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรถ เอส ยู วี นะขนาดใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าแบตก็ใหญ่กว่านิดนึงนะครับทำให้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะเยอะมานิดหน่อยนะครับคือฮั่นเนี่ยก็เคลมมา สามจุดเก้า วิใช่ไหมคันนี้กลายเป็น สี่จุดสี่ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราลองให้ดูอีกทีหนึ่งว่าศูนย์ถึงร้อยเป็นไงนะโดยภายในเนี่ยนะผมต้องบอกว่า BYD นะครับเรื่องวัสดุเรื่องอะไรใช้ได้เลยนะงานหนังนะครับงาน texture นะครับแล้วก็พวงมาลัยอันนี้เหมือนกันจอกลางเหมือนกันกด flip ได้นี่เป็นเอกลักษณ์ของ Build Your Dream หรือ BYD นะครับเนี่ย ดูดีนะครับจอตรงนี้ก็มีการปรับนิดหน่อยนะทีนี้ไปเลยนะครับพี่นะ
ครับผม
โอ้แต่รถมันสูงมากเลย <laughs> พอขยับมานั่งเมื่อกี้นั่งฮั่นไงมันจะเป็นรถแบบ performance เป็นซาลูนห้าที่นั่งที่เตี้ยๆนิดนึงนะครับอันเนี้ยโหออกแนวแบบ บึกบึนนะครับเดี๋ยวศูนย์ถึงร้อยให้ดูนะ handling handling เป็นไงเดี๋ยวลองให้ดูพร้อมๆกันเลย นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะผมมองว่า มันเป็นรถครอบครัวที่แรงก็ได้นะหรือจะขับชิวๆก็ได้แล้วเขาเป็นรถไฟฟ้าที่ในยุคเนี่ยโหคุณต้องใช้นะครับการกะระยะอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากเพราะมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปเดี๋ยวศูนย์ถึงร้อยดูนะศูนย์ถึงร้อยถัง EV นะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะไม่ได้ดึงเท่าฮั่นนะแต่ไหวนะเนี่ย ห้าจุดหก วิ นะครับก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีหลายปัจจัยพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเรื่องของความร้อนแบตเตอรี่ความร้อนมอเตอร์นะฮะพอมันศูนย์ถึงร้อยบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ drop ลงมาเป็นทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับจะเป็น performance ก็เป็นนะผมขับพวก Porsche Taycan ก็ drop เหมือนกัน Tesla ก็ drop นะฮะอันนี้คือปกติเลย ห้าจุดหก วิถือว่าไม่แย่นะฮะ
ไม่แย่ตัวถังสองตัน
เดี๋ยว สองตันใช่ไหม <laughs> หนักมากอ่ะไปต่อเลยนะผู้ชมดู handling กันหน่อยสิ ไป แต่ในความเป็นรถใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะการออกตัวเนี่ยไม่อืดเลยนะ แค่เมื่อกี้เราขับคันแรงมาก่อนไงมันเลยแบบโอ้โห คนละการใช้งานอยู่แล้วนี่คือรถครอบครัวนะครับอ่ะครับผม
ดู handling ครับความโค้งพวงมาลัยนะครับ
เออ เออ มันทำให้รถสองตันดูรู้สึกเบาเลยนะพี่
ขับง่าย โค้งเข้าโค้งได้สบายๆและเดี๋ยวดูช่วงที่เราต้องเติมความเร็วที่อยู่ระยะทางที่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับช่วงเติมกลางทางลองเติมครับ
<laughs> ดู ครับ เนี่ย
มาเลย
คือรถ EV ผู้ชมโอ้โหมาเร็วมากแล้วดูเข้าโค้งนี้หน่อยนะ
โค้งกว้างๆนะครับ
โค้งกว้างๆนะใส่ยาวๆนะ
ไม่มีโคลง
โอ้โห เออ น่าสนใจคุณผู้ชม
จริงๆก็เหมือนท่านยกสูงครับ ไม่ได้โค้งไม่ได้โค้งจนเกินไป
<laughs> มันออกแนวเป็นแบบ performance เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
แค่มันนั่งได้เยอะ
ใช่
เออ เดี๋ยวคราวนี้เราไปลองเรื่องช่วงล่างกันหน่อยคุณผู้ชมว่าไหลๆไปที่คันนี้เป็นไง รอแป๊บนึง อ่ะ เหมือนเดิมคุณผู้ชมประมาณ สี่สิบ นะฮะ ความเร็ว
ครับ
ไปสัก สี่สิบ นะ ไหลๆไปนะ ผมปล่อยไหลนะ ดูช่วงล่างหน่อย เออ นะครับ มัน มันจะไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าติดนุ่ม มันมาแบบ performance เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราขับเร็วเนี่ย เมื่อกี้คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเกาะโค้ง มันมีความที่แบบว่า อ่า แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันมาแบบรถแบบขับสนุกมากกว่าที่จะเป็นแบบรถนั่งยุบยวบอะไรแบบนั้น
ดู boost test ครับ ความคมพวงมาลัยถ้าเราต้องหักหลบครับไป
ครับผม ไปนี่ หักนิดนึงนะผู้ชม โอ้โห อาจจะด้วยรถสองตันแล้วก็คันใหญ่ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันแน่นนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองศูนย์ถึงร้อยกันอีกทีนึงโอเค อีกทีนึงนะ ศูนย์ถึงร้อย BYD ถัง EV นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โหเสียง หกสิบ แปดสิบ ร้อย อ่ะ ห้าจุดหก เพราะฉะนั้นพอๆเดิมนะ ผมว่าไม่เกินหกนะฮะ แต่ถ้าเกิดมาในช่วงที่แบบว่าแบตปกติอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะมี ห้า หรือต่ำห้านะ ได้อยู่ เพราะฉะนั้นไม่อืดนะ แล้วดู handling ดูเลยดิ ชมดู มาดีมากนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในโหมด
เหมือน
normal mode นะครับ
normal ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ
ถ้า
normal mode นะครับ
สปอร์ตน่าจะเร็วกว่านี้ด้วย
ใช่
แล้วก็ที่บอกไปตอน พี โอ วี นะครับ ตัวฮั่นผู้ชมว่ารถไฟฟ้าเนี่ยทั้งฮั่นทั้งถังเนี่ยผมรู้สึกว่าระยะเบรกเขามันไม่เหมือนพวกรถไฟฟ้าเนี่ย คือการหน่วงการอะไรมันค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติใช้ได้เลย เนี่ยเบรกอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเข้าโค้งมาหน่อย ใส่ต่อ ดึงหน้าหงายเลย ไป เอส หน่อย อือหือ นี่หกสิบนะผู้ชมตรงนี้ ไป ประมาณหกสิบ เบรกนิดนึงคุณผู้ชม ใส่โค้งไป
อย่างแทบไม่ลองนะครับ
ไม่ <laughs> การเติม
ช่วงล่างถือว่า control ได้ง่ายครับแล้วก็พวงมาลัยคมสั่งได้
ครับ อืม มาดี
นี่รถสูงนะครับ
มาดีว่ะคุณผู้ชมคือ
เราวิ่งเหมือนรถเก๋งเลย
เล่นวิ่งไปรถเก๋งเลยอะ ถ้าตอนไม่ใส่ดีกว่าด้วย อ่ะ ไปต่อ อ่า ตรงนี้ขอเพิ่มจากเดิมนิดนึงนะ เป็น สี่สิบ กว่าดูดิ อ่ะ เห็นป่ะ ช่วงล่างเขาออกแนวแบบ firm กระชับนะฮะ ระยะคือตัวเนี่ยมาแบบตุบตับตุบตับเลย ใส่ไปหน่อย โค้งๆตรงนิดนึงผู้ชมดูดิ อื้อหือ อื้อหือ ดู เข้าตรงนี้หน่อย โอ้โห
ตามพวงมาลัยเลยครับ
คมมากเลยอะ
หน้าตามพวงมาลัยเลยครับ
รู้สึกว่ามันเบาเลยแบบเบาทั้งคันเลยขนาดสองตันกว่านะและนี่คือทั้งหมดของถังนะฮะที่เรา โหเรียกได้ว่ารอคอยกันมามากนะครับโอเคขอบคุณมากครับ หลักๆโดยรวมประมาณนี้ผู้ชม BYD ถัง EV นะครับก็ไปลองนั่งให้ดูแล้วเฮ้ยมันเป็นรถที่ ดูข้างนอกเนี่ยมันบึกนะแต่มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะแต่เบาะแถวสามก็พอนั่งได้เบาะแถวสามเนี่ยโคตรสบายเลยเป็นเบาะแบบ captain seat ผมชอบมากชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องของพี่พีด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเรา พี โอ วี ตัวฮั่น EV แล้วก็รีวิวให้ดูแล้วด้วยนะครับวันนี้เรามารวมกันว่าถังรีวิวเป็นไง พี โอ วี เป็นไงนะครับก็ น่าจะถูกอกถูกใจกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ